ก่อนขึ้นสังเวียนครับ อาจารย์น้ำเต้าทองกับอาจารย์มนต์ พร้อมกับทีมงาน เสี่ยกี้ สมพงษ์เรซซิ่ง วันนี้มาเชียร์ เสี่ยกึม เสี่ยกึม เชียงกงอ้อมน้อย เจ้าของเชียงกงอ้อมน้อย มาเชียร์เทียนงามครับ มาเชียร์เทียนงาม อาจารย์มนต์กับอาจารย์น้ำเต้าทองกันนวดก่อนขึ้นเวที เสี่ยกี้ เสี่ยกึมมาเชียร์ครับวันนี้ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องบ้านเฮา มวยไทบ้าน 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 จักรวาลไทบ้าน มวยไทบ้านอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
เชียร์แห้งเลยนะ เชียร์แห้งเลย ไม่ใช่ นี่ บอกคนนี้อย่าเชียร์แรงกับคนเนี้ย
นี่ครับ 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 นี่ครับ
ไลฟ์สดอีกแล้ว มา
มาแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้กินข้าวเช้าเมื่อเช้านี่ เฮ้ย กินเลย กินข้าวเมื่อนี่ บ่ หรือว่ามา บ่ให้เงินนิดหน่อยกินข้าวกินน้ำ
นี่ มาแล้ว ของจริงมาแล้ว อันสุขุมวิท เฮ้ย ไม่ใช่ อันโขงเจียม
มวยต่อยช่อง 7 บ่ค่อยมาหรอก ข่าวบ้านนี่จักมาแต่ไส
<laughs>
ปัดจนไม่พอ แต่มวยต่อยช่อง 7 นี่ หาข้างหน้าอย่างเดียว